สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ ตอนนี้เรากำลังนำผานพรวนขึ้นบนรถคุณลูกค้าเลยนะคะ เดินทางมารับเองเลยนะ จากจังหวัดสุโขทัยนะคะ ก็โทรมาช่วงเช้าๆนะคะ ช่วงบ่ายๆก็มาถึงร้านเลย มาถึงก็รับสินค้าเลยนะ ตัวนี้เป็นผานหกคูณยี่สิบสี่บัวสิบนะคะ ใส่รถแทรกเตอร์ สี่สิบห้า ถึง ห้าสิบเอ็ด แรงม้า ลูกค้ารับเป็นสีแดงนะคะ ทางร้านเรามีสองสีค่ะ มีสีแดงแล้วก็สีส้มนะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท รัศมีไม่เกิน ห้าสิบ กิโลเมตร ทางร้านเรามีบริการส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านพี่ๆเลย ส่วนท่านใดที่อยู่ไกลเกินไปกว่านั้นมารับเองก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าอยู่ไกลๆเลยก็สามารถที่จะพูดคุยกับทางร้านได้นะ เพราะรถขนส่งจากทางร้านเราขึ้นเหนือล่องใต้ประจำ ถ้าเป็นทางผ่านเดี๋ยวทางร้านเราส่งให้ฟรีโดยไม่เสียค่าขนส่งเลยนะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือ อำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชร เปิด สามร้อยหกสิบห้า วันนะ สนใจติดต่อมาได้เลย เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ ด้านล่างนี้ค่ะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ